วันนี้ที่โต๊ะแถลงข่าวนะครับในช่วงท้ายที่ผู้สื่อข่าวสอบถามมีเรื่องหนึ่งที่คุณพิธาตอบก็คือเรื่องปมร้อนการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้จะผ่านด่านเรื่องที่ถูกยื่นคำร้องให้กกต.ตรวจสอบการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาหรือไม่คุณพิธาก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยที่หลายๆคนกังวลเนี่ยตัวคุณพิธาไม่ได้กังวลเพราะว่าได้ปรึกษาทีมกฎหมายแล้วก็มีคำตอบไว้ให้อยู่แล้วแต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่อยู่ในคำร้องเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ให้รายละเอียดแต่ยืนยันว่าไม่กังวลแต่นักข่าวเนี่ยห่วงตรงที่ว่าเมื่อวานนี้ไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งก็เป็นกูรูกฎหมายใช่ไหมครับอาจารย์บอกว่าสามารถไปเทียบเคียงกับคำวินิจฉัยเก่าๆของศาลรัฐธรรมนูญได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญเคยตัดสินเรื่องนี้มาแล้วหลายคดีวันนี้นักข่าวก็เลยอยากจะไปถามอาจารย์ให้เจาะจงไปเลยได้ไหมว่ามันคือคดีไหน
คดีอะไรอ่ะจะได้เอามาอ่านแล้วก็เปรียบเทียบกัน
จะได้เปรียบเทียบไปเลยว่าคดีนั้นเนี่ยตกลงยกฟ้องหรือว่าคดีนั้นเนี่ยตกลงแล้วศาลวินิจฉัยว่า
ยังไง
ขาดคุณสมบัตินะฮะ
เออ
ปรากฏวันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามตอบครับว่าคำวินิจฉัยที่ว่าต้องไปดูคดีเก่าๆเนี่ยมันมีหลายคดีส่วนตัวรองวิษณุเองเนี่ยยังไม่ได้ดูก็เลยบอกไม่ได้ว่าเป็นคดีไหนแต่ก็เป็นคดีเกี่ยวกับการถือหุ้นนี่แหละนะครับที่นักข่าวถามถึงเรื่องคดีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์คือคดีนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้เป็นอดีตผู้สมัครสสนครนายกประชาธิปัตย์ตอนก่อนเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี้เองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะโดนกกต.บอกว่าถือหุ้นสื่อแต่คุณชาญชัยเนี่ยเอาหลักฐานไปให้ดูเลยว่าคือศาลฎีกาตัดสินมาแล้วไม่ถือว่าถือหุ้นสื่อแต่อาจารย์วิษณุบอกว่าจะเทียบได้ไหมเทียบได้แต่มันเป็นคนละประเด็นกันคืออย่างนี้คุณผู้ชมของคุณพิธาเนี่ยถือหุ้น
ค่ะ
ไอ ที วี เลย
ค่ะ
นะถ้าตามคำร้องของคุณเรืองไกรนะแต่ของคุณชาญชัยเนี่ยเขาถือหุ้น เอ เอส แล้ว เอ เอส เนี่ยไปลงทุนในอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นสื่อดังนั้นคุณชาญชัยไม่ได้ถือหุ้นบริษัทสื่อโดยตรง
อืม
อันนี้มันคือส่วนเนื้อหาที่อาจารย์บอกว่ามันต่างกันมันเป็นคนละประเด็นกันนะฮะทีนี้นักข่าวถามย้ำอีกพยายามจะให้อาจารย์เจาะจงมาให้ได้ว่าเป็นลักษณะแบบของคนไหนอาจารย์ก็บอกว่าบอกไม่ถูกฮะว่าจะให้ไปดูคดีไหนเพราะว่ามันมีหลายคดีที่สามารถเทียบเคียงได้ต้องไปดูกันเอาเองและตัวอาจารย์ไม่ได้มีหน้าที่ในการเข้าไปดูส่วนนั้นลองฟังเสียงอาจารย์วิษณุดูครับ
มันมันต้องเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องถือหุ้นหรือว่าถือเป็นคดีอื่นหรือเทียบเคียงได้ครับ
ก็ต้องคดีเรื่องหุ้นอ่ะ
แล้วอย่างคดีของศาลฎีกาคุณชาญชัยนี่เอามาเทียบเคียงได้ไหม
ก็เทียบได้แต่ว่ามันต่างกัน มันประเด็นมันต่างกันอยู่เพราะว่า บริษัทของคุณชาญชัยเป็นเรื่องของ บริษัทแม่ไปถือหุ้นในส่วนบริษัทลูกมันมีเป็น holding company มันมีประเด็นนี้แต่ก็ต้องเอามาดูด้วยกันทั้งหมดนะ
แต่แต่คำวินิจฉัยเก่าๆมีพอพอบอกได้ว่าจะได้ไปดูเป็นแนวทาง
ผมก็บอกไม่ถูกนะ หลักมันคือต้องไปดูอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่เลยเจาะจงว่าอันไหน เพราะตัวผมเองผมก็ไม่ได้ดูแล้วไม่มีเรื่องอะไรจะต้องไปดูด้วย
จริงๆวันนี้มันมีอันที่น่าสนใจประเด็นนี้ที่นักข่าวถามอาจารย์วิษณุนะ
ค่ะ
คือถามว่าเรื่องหลุดสสแล้วจะหลุดแคนดิเดตนายกด้วยไหม
อืม
อาจารย์บอกว่าอันนี้อยู่ที่คำร้องตอนที่กกตยื่นให้ศาลเพราะว่าศาลท่านจะไม่ตัดสินเกินกว่าที่ร้องขอไป
ใช่
นักข่าวถามว่าสมมติหลุดสองอันนี้แล้วตำแหน่งหัวหน้าพรรคที่ไปเซ็นรับรองผู้สมัครคนอื่นของสสก้าวไกลเนี่ยมันจะกลายเป็นฟาวไปด้วยแล้วทำให้สสทุกคนเนี่ยกลายเป็นขาดคุณสมบัติไปหมดเลยด้วยหรือไม่อาจารย์บอกว่าอันนั้นก็อยู่ที่คำร้องเช่นเดียวกันว่าได้ขอให้ศาลตรวจสอบหรือเปล่าอืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นด่านเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นสองด่านคือกกต.
ครับ
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ อย่างที่อาจารย์บอกไว้เมื่อวานนี้คืออ่ะถ้ากกต.เห็นว่ามันมีมูลก็ส่งไปศาลแต่นักข่าวถามว่าแล้วถ้ากกต.บอกว่ามันไม่มันไม่เข้าเขาล่ะ
อ่า ครับ ถ้ากกตปัดตกล่ะ
ปัดตกล่ะก็ตกไปเลยอ่าก็ไม่ต้องส่งไปศาล
อืม อ่า แต่ถ้าหากว่ามีการเปิดสภาไปแล้วถ้าผ่านหลังจากนั้นนะเปิดสภาไปแล้วตัวสสสวสามารถร้องตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อีกอะสิ
ค่ะ ใช่
คงไม่น่าปล่อย <laughs> นี่แหละนะครับที่น่าห่วง
อ่ะ